เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็น Timeless นะคะ เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ภายใต้หัวข้อเดียวกันสำหรับ สิบสอง ราศีกิ่งฟ้าก็จะแยกแต่ละราศีในแต่ละคลิปอย่างเช่นเดิมนะคะ หัวข้อวันนี้จะชื่อว่าเรื่องใหญ่สำคัญอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา สิบห้า วันต่อจากนี้นะคะ ก็อย่างเช่นเดิมนะ ถ้าท่านใดไม่อยากฟังตัวต้นคลิปสามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่ากด time stamp ใต้ description ได้เลยนะคะอะอย่างเช่นเดิมนะคะ กิ่งฟ้าจำเป็นต้องมีการเกริ่นนะคะ ว่ากิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติมากๆนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยกิ่งฟ้าบอกเสมอว่าดูเป็นแนวทาง เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะอ่าก็สำหรับท่านใดที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ซึ่งกิ่งฟ้าบอกเสมอกิ่งฟ้าเป็นตัวของตัวเองมาโดยตลอด ตลอด สิบ ปีที่ทำคลิปคือลักษณะการพูดสไตล์การพูดคือเป็นอย่างนี้ไม่สามารถปรับเปลี่ยนตัวตนได้นะคะ แต่ YouTube สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ มันจะมีมุมขวาบนของคุณนะคะ เป็นรูปฟันเฟืองนะคะ หรือมันคล้ายๆ setting อะค่ะกดเข้าไปแล้วก็กดไปตรง playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้านะคะ คุณสามารถปรับให้เร็วขึ้นช้าลงได้เลยตามใจชอบได้เลย แต่ถ้าคุณโอเคกับ normal speed หรือ speed ปกติแบบนี้ หรือความเร็วปกติไม่ต้องปรับใดทั้งสิ้นให้ฟังเพลินๆต่อไปยาวๆได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับชาวราศีมีนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเรื่องใหญ่สำคัญอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา สิบห้า วันต่อจากนี้ก็คือแล้วแต่ไพ่จะบอกบางเรื่องอาจจะขึ้นมาบางเรื่องอาจจะไม่ขึ้นมานะคะ เอาเป็นว่าไพ่บอกยังไงก็ตามนั้นนะคะ เรามาเริ่มกัน blessing belonging capacity to love อันนี้เป็นไพ่อักษรรูนนะคะ Ehwaz Mannaz Tiwaz Three of Swords Knight of Cups Five of Cups The Empress The Hangman King of Wands Four of Swords Knight of Wands พระราหูโอเค เดี๋ยวขอไพ่ใบพิเศษหนึ่งใบถ้วนนะคะ เป็นคำแนะนำเนาะในช่วงนี้อ่ะได้ไพ่ใบนี้ขออนุญาตอ่านนะคะ Uh, loving yourself is the first step in learning to love others นะคะ ช่วงระยะเวลานี้เหมือนจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณ อู้พลังงานขึ้นดีตั้งแต่ต้นเลยนะจ๊ะ คุณจะมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น ได้ดูแลร่างกายและจิตใจของตัวเองมากขึ้น รวมถึงไม่ยอมให้ใครมาทำให้คุณรู้สึกไม่ดีหรือรู้สึกแย่อีก อืม นะคะ ฉะนั้นไพ่ค่อนข้างโคกับพลังงานคำว่า blessing คือการอวยพรอวยชัย คือกิ่งฟ้าเชื่อเสมอบอกเสมอในหลาย ๆ คลิปนะคะ ถ้าคุณฟังกิ่งฟ้าเป็นประจำว่ากิ่งฟ้าในเชื่อของคำว่า ถ้าเรากระทำสิ่งที่ดี ทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหมดค่ะ ไม่มีใครวิเศษกว่าใคร ทุกคนมีพลังงานที่ดี คอยปกปักรักษาคุ้มครองค่ะ เรียกว่าเป็นเทวดานางฟ้าประจำตัวนะคะ แต่ถ้าเราปฏิบัติไม่ดีใครจะอยากช่วยเหลือหรือคุ้มครองเรา หรืออาจจะมีอะไรแบบเหมือนเขาเรียกว่าเป็นมารผจญมาคุ้มครองเราแทนละกันเรียกว่ามารผจญแล้วกันนะ เออแต่ถ้าเราปฏิบัติดีกิ่งฟ้าเชื่ออย่างแรงว่าสิ่งดีๆพลังงานดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณแน่นอนค่ะ แต่ดูสิ่งเหล่านี้อย่าเอาไปงมงายมากนะคะ เพราะว่ามันก็อยู่ที่ตัวเราอยู่ดีในการกระทำนะคะ แต่ไพ่ก็ขึ้นการอวยพรอวยชัยกิ่งฟ้าก็เลยโกหกไม่ได้ก็คือมันมีอะไรบางอย่างที่ปกปักรักษาคุ้มครองคุณดีมากๆ หรือประหนึ่งว่าเขามาช่วยเหลือเรามาหนุนนำเราหรือว่านำสิ่งดีมาให้กับเรานะคะ แต่ที่สำคัญไพ่ก็จะบอกว่าจงรักและเคารพตัวคุณเองให้มากนะคะ อย่าให้อะไรที่มันไม่สมควรที่จะแบบดึงเข้ามามาเป็นของเราค่ะ บางสิ่งบางอย่างอะค่ะ อย่าไปดึงพลังงานด้านลบของคนอื่น หรือเอ่อไปไปเขาเรียกว่าไปดึงดูดมันเข้ามานะคะ อะไรที่มันสามารถแบบปล่อยวางได้ มันอาจจะพูดง่ายทำยากกิ่งฟ้าเข้าใจนะ แต่ถ้าเราไม่เริ่มในการฝึกที่จะมีสติและปล่อยวางอ่ะมันยากยิ่งกว่า ฉะนั้นฝึกในการปล่อยวางในบางเรื่องที่อย่าเอาขยะเข้ามาอยู่ในใจนะคะ แต่ดึงอะไรที่มันเป็นสิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นความสุขให้กับตัวเองดีกว่านะคะ แล้วก็ไพ่มันจะมีขึ้นเตือนกิ่งฟ้าขอขอเขาเป็นคำเตือนก่อนละกัน ไพ่เขาขึ้นเตือนเลยว่า ช่วงนี้ ถ้าบางท่านแต่บางคนอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่กิ่งฟ้าบอกนะ บางคนอาจจะบอกว่าเออมี งานอีเวนต์ต้องไปปาร์ตี้สังสรรค์ต้องเข้าร่วมกลุ่มกับผู้คนเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยไพ่เขาแค่ขึ้นเตือนเฉยๆว่าอย่าทำอะไรที่เป็นกิเลสกับตัวเองมาก แต่กิ่งฟ้าเข้าใจบางคนบอกว่าไปเลี้ยงสังสรรค์มันก็ต้องมีดิ้งแดงดังอะไรเงี้ยอ่าดื่มอะไรเงี้ยอ่าไม่ว่ากันเป็นสิ่งของคุณแต่ก็แค่อย่าขาดสติหรือว่าไปเมาแล้วไปขับอย่าหาทำนะคะแค่อย่าหาทำวิบากกรรมเข้าตัวเองแน่นอนนะคะเออหรือว่าไปทำอะไรที่เขาเรียกว่าไม่มีสติไร้สติอะค่ะอ่าโดยที่เราไม่เราไม่รู้ตัว เพราะว่าเราอาจจะมีฤทธิ์จากของมึนเมาต่างๆนะคะ แต่ถ้าเราบอกว่าเราไม่ได้มีการดื่มไม่ได้อย่างแล้วก็ดีใจด้วยนะเราเป็นมนุษย์เหนือดวง แต่บางคนอาจจะบอกว่ากิเลสตัณหาช่วงนี้นะคะ อาจจะเยอะเอ่ออย่าให้ความชั่วร้ายหรืออะไรที่เป็น ความแบบเหมือนเงาดำมืดอะมาครอบงำจิตใจของเรา กิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณรู้แหละอะไรควรทำไม่ควรทำเราโตๆกันแล้วนะคะ แต่อยู่ที่ว่าคุณจะยั้งสติในการกระทำสิ่งที่มันไม่ดีได้หรือไม่เท่านั้นเองนะคะอันนี้เป็นแค่คำเตือนแต่ถ้าเราบอกว่าเออเราไม่ได้ทำสิ่งอะไรไม่ดีค่ะข้ามคำทำนายนี้ได้เลยไม่ต้องกลัวนะคะไพ่มันเป็นลักษณะของการขึ้นเตือนกิ่งฟ้าเลยต้องพูดนะคะแล้วก็ช่วงนี้ถ้าสมมติเราผิดหวังเสียใจอะไรกิ่งฟ้าขอกอดเป็นกำลังใจให้คุณมากๆบางคนอาจจะบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ทุกคนนะบางคนอาจจะเพิ่งผ่านงานสีดำเพิ่งผ่านความผิดหวังหรือว่าเพิ่งแบบสูญเสียอะไรบางอย่างในชีวิตไปนะคะกิ่งฟ้ามองเป็นสัจธรรมของชีวิตค่ะทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันไม่มีอะไรที่เป็นของเราจีรังยั่งยืนความไม่แน่นอนคือความแน่นอนของชีวิตของเราท่องคำนี้เข้าไว้นะคะจงจำคำนี้เข้าไว้เท่านั้นเองนะคะแล้วกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณจะดำเนินชีวิตอย่างแบบไปเรื่อยๆอย่างมีสติค่ะมนุษย์เราต้องเจอแบบนี้อยู่แล้วมองให้เป็นเรื่องปกติคุณก็จะจะเข้าใจชีวิตมากขึ้นละกันนะคะเหมือนเขาเรียกว่าประหนึ่งปรงแหละปรงกับชีวิตประมาณนั้นนะคะอืมแล้วก็ อีกมุมนึงมันจะแปลได้อีกมุมว่าบางคนอาจจะบอกว่าโอ้ช่วงเนี้ยเจอมรสุมเลยอะเจอชีวิตไปแบบวุ่นวายมากเจออะไรก็ไม่รู้อินตุงนางหรือว่ารู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันเหมือนดึงเราไว้อยู่อะหรือแบบรั้งเรารั้งความสำเร็จเราไว้อยู่หรือว่ารั้งแบบสิ่งดีๆที่เราจะเข้ามาอยู่อะค่ะถ้าสิ่งสิ่งนั้นมันรั้งเราอยู่หรือว่าปิดกั้นเราอยู่บางทีบางครั้งเนี่ยคนเรามันจะมีวันของตัวเองค่ะเหมือนเขาเรียกว่าวันนี้ไม่ใช่วันของเราไม่เป็นไรวันหน้ามันเป็นวันของเราได้นะคะทุกคนมีจังหวะชีวิตของตัวเองว่าแบบเออตอนไหนสปอตไลท์จะมาอยู่ที่เราอ่านะคะเหมือนแสงจะมาส่องที่เราเมื่อไหร่เลยประมาณนี้นะคะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าเฮ้ยทำไมเราต้องเจอแบบนี้ทุกคนเจอกันได้ทุกอย่างคือประสบการณ์ในชีวิตกิ่งฟ้าขอกอดแน่นๆอีกรอบผ่าน YouTube ตรงนี้นะว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวไปเดี๋ยวมันก็จบเองนะคะเดี๋ยวมันก็จบลงถ้าเราเจอเผชิญหน้ากับอะไรที่มันเป็นแบบไม่ไม่ได้ดั่งใจหรือติดขัดเลยเงี้ยเดี๋ยวมันจะดีขึ้นให้เวลากับมันนิดนึงหรือว่าคุณต้องค่อยๆแก้ไขปัญหานะคะแต่บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เป็นอยู่ในช่วงของการที่กำลังจัดการแก้ไขอะไรบางอย่างในชีวิตอย่างหนักแน่นมากๆนะคะมันเลยทำให้มันเหมือนช่วงนี้เหมือนพลังงานเหมือนเหมือนแบบมีความวุ่นวายหรือว่าอาจจะทำงานเยอะทำงานหลากหลายด้านหรือมันอาจจะแปลว่าเป็นช่วงของการวางแผนทำอะไรอยู่นะคะแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะทุกความเพียรพยายามทุกความตั้งใจที่เราใส่ใจลงไปมันจะตอบแทนคุณหรือคุณจะประสบความสำเร็จในอนาคตแน่นอนไม่ต้องกลัวนะคะแต่บางท่านอาจจะมีอะไรบางอย่างเดิมๆเก่าๆกลับมาให้เราต้องแก้ไขจัดการหรือโอกาสที่เคยหลุดลอยไปกลับมาก็ได้หรือบางท่านอาจจะแปลว่าต้องกลับไปทำอะไรบางอย่างลักษณะงานเดิมสายงานเดิมหรือว่ามันมีเหตุอะไรบางอย่างที่เราต้องได้ไปรู้จักคนเดิมๆคนเก่าๆก็เป็นได้เหมือนกันนะคะแต่กิ่งฟ้าจะบอกเลยว่าในเรื่องเงินเรื่องทองคุณเองอาจจะได้แรง support มาจากบุคคลอื่นหรือโอกาสในเรื่องของคำว่าช่องทางในการทำเงินหรือผลประโยชน์ต่างๆมันเหมือนมีคน support โดยเฉพาะผู้หญิงจะ support เราได้ดีในช่วงนี้แล้วช่วงนี้คิดก่อนพูดเยอะๆนิดนึงก่อนพูดหรือก่อนสื่อสารจะได้เกิดปัญหาในเรื่องการกระทบกระทั่งเรื่องคำพูดคำเจรจาการสื่อสารน้อยที่สุดแต่ถ้าเราคิดก่อนพูดปัญหาไม่เกิดแน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงของการที่ผู้ใหญ่เมตตาคอยสนับสนุนเราดีมากๆนะคะคือแปลกนะพลังงานขึ้นว่าถึงแม้มันจะมีความแบบว่าอะไรต้องจัดการเยอะแยะเยอะสิ่งไปหมดเลยแต่มันจะมีคน support จริงๆไม่มันไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงเสมอไปนะมันสามารถเป็นบุคคลอื่นก็ได้แต่เป็นคนที่แบบเขาแบบมี มี power แล้วกันเหมือนคำว่า power หมายความว่าเขาสามารถที่จะเขาเป็นคนที่มีประสบการณ์มากกว่าเราอะหรือเป็นผู้ใหญ่ หรือว่าเป็นคนที่เขามีแรงที่จะแบบมาช่วยเหลือเราได้ค่ะจะเข้ามา support เราดีมากๆนะคะแล้วก็ช่วงนี้บางท่านอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งตำแหน่งสูงขึ้นหรือว่ามีงานที่มันท้าทายเข้ามาหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่เอ่อเหมือนมีภารกิจที่เราได้รับมอบหมายแล้วเราต้องทำให้สำเร็จแต่เป็นภารกิจที่รู้สึกว่ามันยากกว่าเดิม ท้าทายความสามารถเรามากขึ้นกว่าเดิมแต่ถามทำได้ไหมถ้าเราวางแผนตั้งใจทำหรือขอความช่วยเหลือถ้าในกรณีที่เราต้องแบบต้องต้องคน support จริงๆมันเหมือนเราร้องขอได้จะมีคนช่วยเหลือเราทำให้เราสามารถแก้ไขมันได้แน่นอน อ่าช่วงนี้ไพ่ขึ้นการประสานการติดต่อการประสานงานหรือว่าการ cooperate หรือการแบบว่าไปร่วมงานกับผู้อื่นจะค่อนข้างเยอะแต่เป็นการร่วมงานที่ดีมีคนช่วยเหลือเราดีเนี่ยไพ่ขึ้นแบบผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือดีมากๆแล้วไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้ต้องใช้เงินอย่างประหยัดหรือมีสติในการใช้ตังค์นิดหนึ่งนะคะเพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าช่วงนี้บางทีบางคนอาจจะใช้เงินค่อนข้างแบบกิเลสอะค่ะหรือว่าจำเป็นต้องใช้จริงๆไอ้ไอ้สิ่งที่จำเป็นอะมันก็ต้องใช้แหละเข้าใจแต่ถ้าอะไรที่มันฟุ่มเฟือยกิเลส ไม่มีประโยชน์เลยอย่าเพิ่งหาใช้ในช่วงนี้ก็คือเก็บตังค์ไว้บ้างไพ่เลยขึ้นว่างกบ้างก็ดีตนีทีเหนียวนะคะไพ่ขึ้นแบบนี้ มีการแก้ไขถ้าคุณกำลังประสบพบเจอกับปัญหาใดๆเดี๋ยวปัญหาต่างๆจะโดนการแก้ไขจากบุคคลอื่นมีคนมาช่วยแก้ไขหรือเราอาจจะแก้ไขด้วยตัวเราเองก็ได้แต่ไม่เช่นนั้นอย่างที่กิ่งฟ้าบอกจะมีคนช่วยเหลือแน่นอนเอาจริงราศีมีนกิ่งฟ้ายังเชื่อว่าในความโชคดีของคุณน่ะมันคือมีคนช่วยเหลือไงมันเลยทำให้อะไรต่างๆเนี่ยมันมันจะเหมือนแบบคลายหรือคลี่คลายไปในทางที่ดีแล้วช่วงนี้ถ้าคุณมีเรื่องต้องตัดสินใจมีเรื่องที่ต้องเลือกคุณจะเลือกทางที่ถูกต้องหรือเลือกเขาเรียกว่าเลือกเลือก option ที่ถูกต้องที่สุดหรือดีที่สุดสำหรับตัวคุณนะคะเขาเรียกว่าคุณเองจะเนี่ย ระหว่างถ้าเปรียบเปยอ่ะอันนี้เป็นเหมือนเทวดาอันนี้เป็นประหนึ่งซาตานอะไรเงี้ยเราจะเลือกแบบทางที่ถูกต้องเลือกไปในทางที่ดีอ่าประมาณนี้นะคะชีวิตของคุณจะมีโอกาสเจอจังหวะที่ดีในภายภาคหน้าอันใกล้นี้แน่นอนหรือกำลังจะเจอจังหวะที่ดีโอกาสดีๆนะคะหรือหรืออาจจะเป็นแบบบางสิ่งบางอย่างที่เราลงทุนลงแรงหรือวางแผนเอาไว้จะผลิตดอกออกผลหรือได้ส่งผลดีต่อตัวเราหรือได้ผลกำไรตามมานั่นเองช่วงนี้ในมุมมองของเรื่องความรัก เอ่อมันไม่แน่ใจว่าต้องเรียกว่าระวังไหมแต่บางทีมันอาจจะมีคนที่เราเคยรู้จักกลับมาแต่ถ้าคนที่กลับมาเป็นเหมือนแบบ คนที่ toxic หรือมันคนที่ไม่สมควรจะกลับมากลับมาอีกรอบนึงมันอาจจะกลายเป็นว่ามันจะเจ็บซ้ำสองคุณต้องพิจารณาดีๆแต่ถ้ามองในมุมมองเอ้ยเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าได้กลับมา reunion กลับมาพบเจอก็ได้หรือมาในรูปแบบของความรักคนที่เราเคยรู้จักเคยพูดคุยกันอาจจะได้กลับมาพูดคุยกันอีกรอบก็ได้แต่บางคนบอกว่าไม่เคยรู้จักคนคนนี้เลยแต่รู้สึกคุ้นเคยก็เป็นได้นะมันจะเป็นได้สองประการคือรู้จักอยู่แล้วหรือไม่รู้จักแต่รู้สึกคุ้นเคยมากๆอย่างบอกไม่ถูกคือกิ่งฟ้าบอกเสมอคนเรามันมีบุญมีกรรมมีวาสนาอันนี้โปรดใช้วิจารณญาณอย่าฟังแล้วงมงายมากเกินไปนะคะแต่กิ่งฟ้าจะเชื่อในในเรื่องเหล่านี้อยู่พอสมควรเลยว่าเพราะว่ากิ่งฟ้ามาด้านการดูดวงมันก็จะมีบาปบุญคุณโทษ อดีตกรรมอดีตชาติมันมันมีอยู่แล้วแหละค่ะแต่เราอาจจะพิสูจน์ไม่ได้นะคะตามหลักวิทยาศาสตร์เนาะแต่เอาเป็นว่ากิ่งฟ้าเชื่อว่าคนเรามันอาจจะเคยเจอกันมาแล้วแม้กระทั่งคุณอาจจะเคยรู้จักกิ่งฟ้ามาไม่ฉะนั้นคุณไม่นั่งรู้จักกิ่งฟ้าหรือมานั่งดูคลิปแบบนี้หรอกอะไรเงี้ยมันมีบุญกรรมที่มันติดตัวกันมาคุณอาจจะเคยรู้จักคนคนนี้ก็ได้มันเลยคุ้นเคยหรือรู้สึกว่าพูดคุยกันรู้สึกแบบรู้จักกันไวหรือจีบติดไวก็ได้มันอาจจะมีเข้ามาในรูปแบบแบบนั้นเข้ามาก็เป็นได้หรือมีพ่อสื่อแม่สื่อทำให้เราได้เจอกันหรือมันอาจจะมีจุดตรงกลางทำให้คุณทั้งสองคนได้มาเจอกันมันจะมีคนเข้ามาค่ะสำหรับคนโสดนะคะแต่ถ้าเรามีคู่อยู่แล้วถ้าเราซื่อสัตย์ต่อความรักปัญหาไม่เกิดแน่นอนแต่เมื่อไหร่ที่ไม่คุณหรือเขาเขาเรียกว่านอกใจกันปัญหาจบเลยก็คือหมายถึงว่าอาจจะตัดความสัมพันธ์ทันทีเลยนะคะอืมเขาเรียกว่าขาดสะบั้นเลยก็ไม่อยากทำนายแบบนี้นะแต่ไพ่มันเป็นแค่คำเตือนแต่ถ้าเราบอกว่าเราซื่อสัตย์กับความรักไม่ต้องกลัวกลัวทำไมนะคะไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะอืมช่วงนี้มันอาจจะมีเรื่องสำคัญหรือเหตุการณ์อะไรบางบางอย่างสำคัญเกิดขึ้นในตัวแบบในชีวิตของคุณในช่วงนี้หรือเป็นเหตุการณ์ที่แบบบางคนบอกว่าเออมีงานยิ่งใหญ่มีงานโปรเจกต์ใหญ่ที่เราแบบต้องรับผิดชอบบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องรับผิดชอบแต่แปลกนะไพ่ขึ้นความผูกพันบางสิ่งบางอย่างเดิมๆจะจะกลับมาจริงๆนะเนี่ยโอกาสงานคนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมันมีอะไรกลับมาหรือมันอาจจะแปลว่ามรดกตกทอดสมบัติหรือบางสิ่งบางอย่างที่สมควรที่จะเป็นของเราหรือแม้กระทั่งเงินต่างๆประกันต่างๆผลประโยชน์ต่างๆมันต้องเป็นของเราช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพระวังเรื่องระบบภายในโดยเฉพาะคุณผู้หญิงไปตรวจภายในนิดหนึ่งนะคะแต่ถ้าเราตรวจแล้วก็โอเค นะคะแต่ระวังเรื่องระบบภายในระวังในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าอุบัติเหตุเล็กๆอ่าเดี๋ยวกิ่งฟ้าบอกวิธีการทำบุญให้อีกทีนึงแต่จะบอกว่าหลักๆเลยช่วงนี้ เขาเรียกว่าอยู่บนความไม่ประมาทดีที่สุดนะคะกิ่งฟ้าถึงเตือนตั้งแต่ต้นย้อนกลับไปฟังตั้งแต่ต้นเลยว่าเตือนเรื่องอะไรนะคะขับรถขับลาอย่าอย่าดื่มแล้วมาขับนะทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะอย่าหาทำนะอ่าตัวเองเดือดร้อนไม่พอไปพานคนอื่นเดือดร้อนด้วยอะไรเงี้ยไม่ได้เนาะแล้วก็ไพ่ก็ขึ้นเตือนในเรื่องของ เอ่อแมลงสัตว์กัดต่อยสัตว์มีพิษหรืออะไรพวกแบบมีดบาดหรืออะไรเงี้ยถ้าถ้าแบบอะไรเป็นอุบัติเหตุเล็กๆแบบมีดบาดอะไรเงี้ยมันอ่ะโอเคยังพอทนแต่ก็คือถ้าเราเดินทางขับรถเองหรือไปไหนมาไหนคืออยู่บนความไม่ประมาทดีที่สุดถ้าจะทำบุญแนะนำทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลอุปกรณ์การแพทย์ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องโลงศพผ้าห่อศพการสร้างหรือบูรณะเมรุเผาศพตามวัดต่างๆก็ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายได้เลยหรือถ้าคุณบริจาคเลือดได้บริจาคไปเลยนะคะจะยิ่งดีมันเป็นบุญกุศลแล้วคุณก็ได้แก้เคล็ดไปในตัวด้วยนะคะอ่าแล้วก็พลังงานสุดสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้นะคะก็คือความสง่างามสง่าผ่าเผยมันเหมือนกับว่าชีวิตของคุณกำลังจะฟื้นตัวเหมือนเขาเรียกว่าบางคนบอกว่าล้มแล้วลุกขึ้นมาอย่างสวยงามอย่างสว่างสดใสคุณจะเป็นเช่นนั้นแหละนะคะเนี่ยไพ่ขึ้นสง่าผ่าเผยดูดีดูมีชาติตระกูลมากดูแบบว่าดูเอ่อดูมีออร่านะคะอ่าคุณหญิงคุณนาย <laughs> ประมาณนั้นก็ได้แต่มันจะเป็นได้เหมือนกันว่าบางคนบอกว่าเจอประสบการณ์มาเยอะมากๆจนกระทั่งสุดท้ายแล้วอะมันไม่มีอะไรที่ดีเท่ากับการรักและเคารพตัวเราเองหรือไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่เราเชื่อมั่นในตัวเองแล้วเดินหน้าต่อ แล้วก็เอาประสบการณ์ตรงนั้นมาสอนเรานะคะ คุณจะยืนขึ้นได้อย่างสง่าผ่าเผยแน่นอน ขอให้เป็นเช่นนั้น ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปของวันนี้นะคะ ถ้าท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะ สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองขอบคุณมากที่สนับสนุนกันเลยเพจกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้า ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ